สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับ Oravee Channel แม่บ้านอเมริกา ขอส่งรอยยิ้มหวานๆจากคุณสามีทักทายเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์คุณพ่อบ้านก็มารับพี่หนิงมาทานอาหารกลางวันที่ร้านอาหารอิตาเลียนค่ะ ก็เป็นร้านโปรดของเราสองคนค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเลือกดูเมนูอยู่ค่ะ วันนี้เรามาทานอาหารกลางวันแบบง่ายๆนะทุกคน พี่หนิงก็ทานซุปนะคะก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาหารก็จะตามมานี้คุณพ่อบ้านพี่หนิงก็ทานสลัดค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็มี breadstick นะคะ ก็ทานง่ายๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เราทานซุปกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมีอาหาร main course มาเสิร์ฟนะคะ ทุกคนพ่อใหญ่ตูหลูนะคะ วันนี้นะคะ มาทานอาหารอิตาเลียนกันช่วงกลางวันค่ะ คุณผู้ชมวันนี้คุณพ่อบ้านพี่หนิงทำงานครึ่งวันนะคะ ก็เลยมาทานอาหารกันค่ะคุณผู้ชม
Yes, please.
นะคะนี่ก็กำลัง take care นะคะ
Good.
น่ารักมากนะคะ บริการดีมากทุกคนนะคะ เติมชีสหน่อยนะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ ของอาหารอิตาเลียนค่ะคุณผู้ชม มาค่ะ มาทานซุปร้อนๆกันค่ะ อาหารอิตาเลียนก็จะประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน แต่เขาบอกว่าที่นี่นะคะ อาหารอร่อยมากค่ะ ทุกคน brisket ที่นี่อร่อยมากๆค่ะ ทานกับซุปค่ะทุกคนอร่อยจริงๆค่ะ ทานอาหารเสร็จนะคะ ก็พากันออกมาเดินเล่นที่ห้างค่ะทุกคน เดินเล่นช่วงบ่ายๆคนก็รู้สึกเงียบๆค่ะทุกคนนะคะ เงียบไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านนะคะ พี่หนิงก็มาเดินซื้อได้ชุดไปฝากหลานชายสองชุด ชุดสไปเดอร์แมน
Go in for a minute?
โอเค วันนี้เราก็มาถึง Victoria's Secret พี่หนิงจะเข้าไปดูโลชั่นนะคะทุกคน พี่หนิงจะไปซื้อโลชั่นเราเข้าไปดูกันค่ะ เราไปดูหาซื้อโลชั่นกันค่ะทุกคน ชุดชั้นในสวยๆ แต่วันนี้ไม่ซื้อชุดชั้นในนะจ๊ะ จะพาทุกคนไปดูน้ำหอมแล้วก็โลชั่นบำรุงผิวนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยจ้าทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะพาชมก่อนนะ ก่อนจะไปหาเลือกซื้อน้ำหอมพาทุกคนมาเดิน ชมก่อนว่าสินค้าใน Victoria's Secret เนี่ยเขามีสินค้าอะไรส่วนมากก็จะเป็นพวก sport bra นะคะ ชุดออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้พี่หนิงก็ช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะคะ พี่หนิงได้โลชั่นทั้งหมด7นะคะ7หลอดนะคะทุกคน ตอนนี้โลชั่นก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ พี่หนิงชอบโลชั่นของ Victoria's Secret เพราะว่าเขามีเป็นแบบว่านานา กลิ่นเลยนะทุกคนนะคะดูสิคะ พี่หนิงเลือกไปคละกลิ่นเลยนะคะทุกคน นะคะชอบนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะพี่หนิงก็พาทุกคนมาดูนะคะโลชั่นที่เลือกซื้อมาจาก Victoria's Secret นะคะวันนี้พี่หนิงได้มาทั้งหมด7หลอดนะคะก็7หลอดแต่ว่า6กลิ่นค่ะทุกคนนะคะเพราะว่าพี่หนิงจะเอา กลิ่นกุหลาบเนี่ยมา2หลอดค่ะคุณผู้ชมนะคะเพราะพี่หนิงชอบนะคะกลิ่นนี้หอมมากๆนะคะแล้วก็จะคละกลิ่นกันไปค่ะพี่เป็นคนชอบใช้โลชั่นเปลืองนะคะทาเยอะมากนะก็ยังพอมีอยู่นะทุกคนก็ยังเหลืออยู่4หลอดอยู่แต่ว่าก็พอได้รับอีเมลนะคะเขาบอกว่ามันลดราคานะคะพี่หนิงก็ไปซื้อมานะทุกคนนะคะเราชอบใช้โลชั่นเพราะพี่หนิงเป็นคนผิวแห้งค่ะ โลชั่นนี่เปลืองมากๆนะคะ7หลอดนี่ก็ไม่นานนะทุกคน ก็ซื้อเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะส่งอีเมลมาบอกเรื่อยๆค่ะ ถ้ามีสินค้าที่แบบลดราคาหรือว่าคอลเลกชันใหม่ๆมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะไป ซื้อนะคะ ใช้จนติดแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะ กลิ่นเขาหอมค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณอีกครั้งค่ะ เมื่อกี้ก็สวัสดีกันรอบหนึ่งแล้วเนาะ ก็มาสวัสดีกันอีกรอบนะคะ ก่อนจะ จากกันวันนี้ก็ส่งความรักความปรารถนาดีให้ ทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอกับแม่บ้านอเมริกาอีกเช่นเคยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ